ข้อนี้ตัวประกอบทั้งหมดของ2ยกกำลัง20ลบ1มีทั้งหมดกี่จำนวน ดูที่โจทย์ครับ และดูที่เครื่องหมายลบ ตรงนี้เป็นผลต่าง และเราจะต้องใช้ความรู้เรื่อง ผลต่างกำลังสอง เข้ามาหาคำตอบนะครับ สูตรผลต่างกำลังสองคือหน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังแบบนี้ และที่โจทย์กำหนดให้มาคือ2ยกกำลัง20ลบ1เราจะทำเลขที่โจทย์กำหนดให้มานี้ให้อยู่ในรูป ตามสูตรนี้ก่อน นั่นก็คือมีเลขฐานและมีเลขชี้กำลังเป็น2ตัวหลังก็เหมือนกัน มีเลขชี้กำลังเป็น2 2ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงนี้ควรใส่เลขอะไร จำสูตรได้ไหมครับ สูตรเดิมสูตรของเลขยกกำลัง a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a กำลัง m คูณ n แบบนี้ และในที่นี้เลขชี้กำลัง คือ 20 เราเอา2ออกมาเพื่ออะไรเพื่อให้ เป็นไปตามสูตร และเลขข้างใน เลขชี้กำลังของ2ควรจะเป็นเลขอะไรครับ2คูณครับ2คูณอะไรได้20ครับก็กลายเป็น2คูณ10ลบกับ หลังกำลังสอง1กำลังสองเห็นไหมครับได้ตามสูตรแล้วซึ่ง1ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง เขียนชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ2ยกกำลัง10ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1ยกกำลัง2เท่ากับ นี่คือ ขั้นตอนเพียงขั้นตอนแรกที่ทำตัวเลขจากโจทย์กำหนดให้อยู่ในสูตรผลต่างกำลังสอง ตอนนี้เราได้ตัวหน้ามาแล้วนี่คือตัวหน้า และนี่คือตัวหลัง ต่อไป ดำเนินการเลยครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังหน้าคืออะไรหน้าคือ2ยกกำลัง10 หน้าลบหลังลบหลังหลังคือ1คูณกับหน้าบวกหลังหน้าเหมือนเดิมครับ2กำลัง10บวก หลังกำลังบวกหลังเฉยๆนะครับขอโทษบวกหลังหลังก็คือ1หลังคือ1ครับ เริ่มแก้โจทย์ลงไปเลย ต่อไปนักเรียนมาสังเกตอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ เป็นเครื่องหมายลบ เราสามารถใช้ความรู้เรื่องผลต่างกำลังสองได้อีกหรือไม่ ครับใช้ได้ครับ ขออนุญาตทดตรงนี้นะครับ2ยกกำลัง10ลบ1เราจะทำให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซึ่ง2กำลัง10เราเขียนก่อน2ยกกำลังอะไรยังไม่ทราบทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ1ยกกำลังสองนี่คือเราจะแปลงให้ได้รูปตามสูตร เดิมตรงนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งเลขชี้กำลังของ2เนี่ย เป็นเลข10พอเราเอา2ออกมา เราคูณกลับไป2คูณอะไรได้10ครับ2คูณ5ได้10เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวหน้าเราได้แล้วตัวหน้าคืออะไรคือ2กำลัง5ตัวหลังคืออะไรคือ1ทำต่อไปเพราะฉะนั้นในวงเล็บนี้ เราก็จะแตกออกมาเป็น2กำลัง5ทั้งหมด ยกกำลัง2ลบ1กำลัง2ตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ2กำลัง10ขอโทษครับ ก็เป็น2ยกกำลัง10บวกด้วย1แบบนี้ เท่ากับตรงนี้นี่คือตัวหน้า นี่คือตัวหลังตามสูตรครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้า ลบหลัง คูณกับ หน้า บวก หลัง นี่คือ วงเล็บเดียวแยกออกมาตามสูตรเป็น2วงเล็บตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น2ยกกำลัง10บวกด้วย1ตรงนี้เราก็เริ่ม จะหาคำตอบได้แล้วครับ2ยกกำลัง5คือ2คูณกันกี่ตัว1 2 3 4 5 2 2เป็น4 4 2เป็น8 8 4 32 32ลบ1เหลือ31เครื่องหมายคูณ2ยกกำลัง5เหมือนเดิมครับแต่คราวนี้ บวก1 32บวก1เป็น33คูณกับ2ยกกำลัง10 2ยกกำลัง10 2ยกกำลัง5นี้คือ32 2ยกกำลัง10ก็คือ32คูณกับ32คูณ2 2เป็น4 2 3เป็น6 3 2เป็น6 3 3เป็น9บวก4 2 1เป็น1024คูณกับ1 0 2 1024บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย1ก็กลายเป็น1025ทำต่อไป31 31แยกตัวประกอบได้ไหม31เป็นจำนวนเฉพาะก็ได้แค่31คูณกับ33แยกออกมาเป็น3คูณกับ11คูณกับ1025มีตัวประกอบอะไรบ้าง1025หารออกครับหาร5 5 2เป็น10 5 0ได้0 5 5 25ลงท้ายด้วย5หาร5ต่อ5 4 20 5 1เป็น5 41เป็นจำนวนเฉพาะแล้วตรงนี้ก็ แตกออกมาแยกตัวประกอบออกมาก็กลายเป็น5คูณ5คูณ41เรียงใหม่จากน้อยไปหามาก ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง1คูณกับ5ยกกำลัง2คูณกับ11ยกกำลัง1คูณกับ31ยกกำลัง1คูณกับ41ยกกำลัง1ตามสูตรที่เราเคยได้เรียนด้วยกันนะครับเราจะหาจำนวนตัวประกอบได้นั้นเราก็นำเลขชี้กำลัง มาบวกด้วย1ก่อน ตอนนี้ไม่สนเลขฐานแล้วนะครับ สนแต่เลขชี้กำลังก็จะกลายเป็น1บวก1คูณกับ2บวก1คูณกับ1บวก1คูณกับ1บวก1คูณกับ1บวก1โทษครับ ตรงนี้จะเขียนเป็น1บวก1เท่ากับ2คูณ3คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ2คูณ3เป็น6 6คูณ2 12 12คูณ4เป็น48เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้48จำนวนนะครับตอบหมายเลข3